ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวได้อพี่น้องเด้อ ครับ ก่อนสิไปเบิ่งเฮากลับมาเบิ่งก่อนนะครับเนาะ วันที่ 16 พฤษภาคม 2567 รัฐบาลไทยเฮาออก 205690 ครับ เลขล่างก็ออก 60 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เห็นไปแล้วมองเมื่อกี้นี่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อนี่ ครับ เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว แต่ว่าบนล่างวิ่ง 5 กับ 8 กับบ่มาจากตัวดอกพี่น้อง 8 กับบ่มา 5 กับบ่มานะครับ แต่ว่าเลขในตารางพี่น้อง มี 9 มี 0 อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ เลขในตารางนี่ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ก็มี FC เพิ่นคอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ ก็อยากเห็นเลขในตารางเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาติดตามนำกันเนาะพี่น้อง เอา 1 มิถุนายน 1 มิถุนายน 2567 นะพี่น้องเนาะ อนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนะครับ ครับเลขในตารางนะพี่น้อง 4 7 5 3 1 0นะครับ เห็นบ่พี่น้อง 4 7 5 3 1 0นะครับเนาะเลขในตารางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วเฮามักเฮาจับบอลเล่นก็ได้พี่น้อง วันนี้ เพื่อนให้ตัววิ่งมากพี่น้อง บนล่าง ครับบนล่าง4กับ7พี่น้อง4กับ7เน้นที่7นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่หลักสี่ 40 41นะครับ 47นะครับ ส่วนหลักเจ็ด 70 71 75นะครับ ครับเน้นที่สามหางพี่น้อง บานนี้ส่วนเลข สามตัว 640 971พี่น้อง สองหางนะครับเลข3ตัว ครับมีแค่นี้พี่น้อง เอาชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อกับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนะครับเนาะวันที่1มิถุนายน2567ครับเบื้องเลขในตารางนะพี่น้องเด้อ475 310นะครับเนาะ ครับส่วนตัวเพิ่นเอามาเด่นกับ บนล่าง4กับ7เน้นที่7นะครับ ครับก็มี40 41 47 70 71 75เนาะครับเนาะ ครับส่วนเลข3ตัวก็640 971นะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเนาะไปเลือกซื้อเลือกหา สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะพี่น้องเนาะ ครับขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อพอแต้มขอฝากช่องไว้นำเนาะครับเนาะ ครับตะวันพาโชค Channel นะครับเนาะ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับนำทีมโดยพ่อแต้มคือเก่านะครับ เอาอย่าลืมที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม